ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชาสัมพันธ์การรับนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรแพทยศาสตรบัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2566 ที่โรงเรียนวารีเชียงใหม่ โดยมีอาจารย์วารี ภัทราวนิช ผู้อำนวยการโรงเรียนวารีเชียงใหม่ ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารด้านการศึกษา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประภาพร สู่ประเสริฐ รองคณบดี พร้อมผู้ช่วยคณบดี ร่วมเป็นวิทยากร แนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เกณฑ์และคุณสมบัติการรับเข้าศึกษา โครงการผลิตแพทย์นักวิทยาการข้อมูล และหลักสูตรอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการ รวมทั้งตอบคำถามต่างๆ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2565 ณ โรงเรียนวารีเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน